สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องวิพามาดูเป็นตู้เสื้อผ้าแบบสไตล์มินิมอลนะคะแต่ว่ามินิมอลของเราเนี่ยคือมันแข็งแรงมากนะคะคุณผู้ชมอย่างบางทีเนี่ยตู้เสื้อผ้าเราบอกได้เลยนะบางทีแบบ ไม้เนี่ยโอเคใช่ไม้แก่แต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยชิดซ้ายไปเลยนะคะดูแบบนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชมอ่ะให้น้องเขาเปิดเลยนะคะอันนี้จะเป็นแบบบานเปิดนะขอบมันก็จะมนแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูขอบแป๊บนึงนะคะเนี่ยเห็นไหมคะขอบมน แล้วก็ตัวนี้แข็งแรงมากดูจากอะไรดูจากเนี่ยนี่คุณผู้ชมเห็นไม้อ่ะวัดเลยเห็นไม้ที่ใช้ทำโครงสร้างตรงนี้ไหมนี่คือไม้สักนะ เขาเรียกว่าเป็นไม้สักหน้า3นะคะเห็นไหมคะ แข็งแรงขนาดที่ว่าเนี่ยให้น้องเนี่ยเข้าไปนั่งในเนี้ยไม่เป็นไรนะอ่ะนั่งเลยก็ได้ค่ะ อันนี้คือสดๆเข้าไปนั่งขัดสมาธิเลยค่ะ เห็นไหมคะ จริงๆนั่งสองคนก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากว่ามันแข็งแรงจริงๆอ่ะ นี่คือเสียงแบบคือไม้สักแท้นะข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมเอาอะไรหนักๆเนี่ยไปวางได้เลยส่วนราวแขวนนะคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบจะพังง่ายหรืออะไรคุณเห็นไม้ไหมคะเนี่ยเห็นไม้ไหมคะ เห็นไหมคะ คุณเอาอะไรใส่ไปหนักๆได้เลยข้างล่างก็จะเป็นลิ้นชักแบบนี้เป็นกุญแจด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แบบนี้นะคะขาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบขาแบบลักษณะแบบอ่ะให้เห็นลายไม้ชัดๆเห็นชัดหรือยังคะ อ่ะมีกุญแจด้วยจริงๆที่บานมันก็มีกุญแจนะคะถ้าเกิดว่าเราจะใส่ของมีค่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมีกุญแจให้3จุดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโอ้ยเดี๋ยวจะโดนหัวพี่ไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขานะคะขาอ่ะให้ดูงานข้างล่างเลยคุณผู้ชมอ่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะนี่คือข้างล่างอ่ะเดี๋ยวทำให้ชัดขึ้นอ่ะ นี่อ่ะ นี่คือข้างล่างนะคะคือแบบเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงมือไหมอย่างนี้ยังไม่มีเสี้ยนเลยนะคะคุณผู้ชมสวยงามมากนะคะถ้าไงเนี่ยมาชมของจริงได้เลยที่ร้านบ้านปัญญา BNP พบกับพวกเราทีมงาน บ้านปัญญา BNP ได้ทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีความสุขมากสวัสดีค่ะ